การชกล่าสุด ชนะยิ้มสยามอุดรเมืองชนะขุนทรัพย์สวิตยิม แต่ว่าไปชกที่สุราษฎร์ครับไปแพ้รถเหล็กเจ้าทะเลทอง ในขณะที่คู่ชกวันนี้ครับ800,000เล็กราชานนท์นี่เป็นทายาทของเจ้าบัก800,000ครับ ซุปเปอร์เล็กสอนอีสานยอดมวยในอดีต นักมวยจากอุบลราชธานี อายุ 19 ครับปีนี้ ฟอร์มการชกล่าสุดของเขาชนะ ฟ้าพยับ ฝ่ายทองยิม2ครั้งครับล่าสุดก็ไปแพ้โต้งศักดิ์สิทธิ์จ่าต้อยที่อุบล
ถือว่าเป็นนักมวยฟอร์มดุครับทางด้าน800,000เล็กจากอำเภอน้ำยืนครับ โอ้รางวัลดุเดือดอยู่นะคุณธนกร
ครับ
แห่งปีเลยทีเดียวครับ เมื่อครั้งที่ชกกับควายทองฟ้าพยัคฆ์ควายทองยิมเอาไว้ครับ ต่อยกันดุเดือดมาก วันนี้ได้น้ำหนัก2ปอนด์ครับ132 800,000เล็ก เสมาเพชร130เสมาเพชรต่อให้2ปอนด์
โอ้ <laughs> คู่นี้หวาดเสียวครับ คือใครพลาดนั้นมีโอกาสร่วงโอกาสลงทั้งคู่ครับ800,000เล็กนี่เตะขวาต่อยขวาหนักลูกเข่าก็ไม่ธรรมดา
ต้องระวังนะครับท่านที่เป็นโรคหัวใจกับการติดตามชมมวยคู่นี้ฮะ
แล้วในขณะที่เสมาเพชรครับ อย่างที่เรียนกับซ้ายฟ้าผ่าทั้งหมัดทั้งลูกเตะแรงทั้งนั้นครับ
ซ้ายจากเมืองเชียงรายครับ ดีกรีแชมป์ปูนเสือตัวที่12ไม่ธรรมดาแล้วครับ ชื่ออาจจะดีกว่าเลยให้800,000เล็กได้เปรียบ2ปอนด์ครับ130ต่อ132โอ้โหเตะ หลบแบบนายแน่มากครับหลบลูกนี้
โอ้หวาดเสียวครับ ประเภทเตะ ผ่านเส้นผมไปแล้วครับอ้าวครับเจาะยาง
800,000เล็กเอาฉายาของคุณพ่อมาใช้เป็นชื่อนักมวยเลย คุณพ่อนี่ซุปเปอร์เล็กสอสุมาลีหรือซุปเปอร์เล็กสอนอีสาน เพิ่งเสียชีวิตไปแล้วครับด้วยโรคมะเร็ง
เอาครับแต่ว่าก่อนเสียชีวิตครับ เขาบอกว่าเขาภาคภูมิใจในลูกชายคนนี้มาก เอาครับแข้งซ้ายเริ่มครับ เริ่มเข้าแถวชายโครง อ้าวครับเจาะล่างโอ้ยหมัดมาครับ
ผู้พิชิตความเจ็บปวด จากอำเภอน้ำยืนอุบลราชธานีครับ
โอ้ยกแรกผ่านครับตื่นเต้นหวาดเสียวครับ
เลยก้มหลบต่ำ ถ้าหลบ สูงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนี่คอขาดได้ครับ
ก็
เตะเต็มเหนียวเลย800,000เล็ก
เตะไม่มียั้ง มีเท่าไหร่เต็มที่ครับมาดูต่อครับเข้าสู่ยกที่2
เสมาเพชรครับ เป็นขวัญใจเจ็ดสีอีกคนหนึ่งครับ
ก็มีโอกาสลุ้นครับทั้งคู่นะครับ หากว่าใครชนะไฟนี้ นักชกขวัญใจมวยไทย7สีของปีนี้ก็ได้ลุ้นครับเอาครับหมัดมาโอ้ยเอาแล้วครับแข้งไป
โอ้ เอาแล้วครับ
สับต่อครับเต็มเต็มคาง
โอ้โห
เอาแยกครับแยกก่อนเอาไม่แยกครับเพราะว่า ดูครับ ยังชกในกติกา ดันอ๋อไม่ได้ครับ ออกอาวุธกันไม่ได้ต้องมาเจอกันใหม่กลางเวที
ดูไว้ก่อนครับ800,000เล็ก มวยขวา เอาแล้วครับหมัดของเสมาเพชรถึงก่อน ดูครับซ้ายกับขวา ยืนประจันหน้าซ้ายของเสมาเพชรไปก่อน
โอ้ตานั้นจ้องเขม็งเลยครับดูครับ800,000โอ้ย อ้าวครับต่อยมา โอ้โดนแล้วครับ ต้องรวบครับ โอ้ที่มุมนั้นสั่งเลยครับต้องสวมหมวกกันน็อกครับประมาทไม่ได้
ดุเหลือเกินครับดุทั้งคู่ฮะ บนเวทีไม่มีคำว่าเพื่อนนะ เป็นเกมกีฬาครับ
โอ้
มวยไทย
เอาครับดูครับต่างคนต่างโดนเจาะล่าง
ทำหน้าที่กันให้ดีที่สุดแล้วครับบนเวทีข้างล่างก็เป็นเพื่อนกันครับ
หมัดครับหมัดมาครับคนละที โอ้เดินครับ800,000เล็กก็เจาะยางหมัดมางานครับต่อยลำตัวล่างขึ้นบนโอ้ยังเปิดโอกาสครับ
โอ้
มาอีกแล้วครับกันได้
800,000เล็กต้องระวังนะครับ
โอ้หมัดมาครับยังไม่ผ่านลอดกาดเจาะยาง
ง้างนะหน้าเปิดครับ ง้างโอ้เสร็จ
มาเพชรมาเข่าแล้วครับเอาแยกครับแยกก่อน
โดนก่อนแล้วครับ
โอ
800,000เล็กแต่ว่าหัวใจยังแกร่ง
้ เอาครับเดินต่อครับ
ไม่โดนก่อนไม่ใช่800,000เล็กครับ เจาะยาง
โอ้เอาครับเข่ากับหมัดใครดีใครอยู่
เอ้า
เอาลุยต่อครับงัดครับจับศอก
เวท130 ปอนด์นี่มัน
สับคืน
หนักมันแรงครับ ท่านที่เป็นโรคหัวใจต้องระวังตัวด้วยครับตัดล่างไม่ลง
โอ้ อ้าวครับ ดีว่ามีเชือกช่วยครับเสมาเพชรไม่อย่างนั้นก็หงายหลังตึงเลยครับอ้าวครับเสียบขวา สับ โอ้ต้องถอยเลยครับเสมาเพชร
ก็ ต้องระวังเหมือนกันครับ800,000เล็ก นี่ครับโดนหมัด
โอ้ยเจอศอก ครับเจอหมัดสับศอก
โอ้โห
โอ้
ชกกันยังจะโกรธกันมาข้ามปีเลยทีเดียวครับ
โอ้แล้วนี่ครับสะใจครับอ้าวครับเวลายังมีพักให้น้ำก่อนครับ
วันพุธที่ 24 กรกฎาคมครับอย่าลืมครับช่อง7สีถ่ายทอดสดตั้งแต่ 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาจากสนามมวยชั่วคราวสนามกีฬากลางจังหวัดพิษณุโลกครับดูโอเล่ดง CP เฟรชมาร์ท เจอกับจะพบกันกับ โยบุนาคากาม่านักมวยญี่ปุ่นครับแล้วก็มีวันเฮงชกกับแจ็คอามิซ่านักชกชาวอินโดนีเซียด้วยครับ
กลับเข้าสู่ยกที่3ครับ2ยกนั้นถือว่าเราใจแล้วครับโดนหมัดกันไปครับโอ้คนอ้าวลงไปทั้งคู่ครับเกิดอะไรขึ้นครับ
โอ้โหภาพนี้
โอ้ไม่เคยเกิดขึ้นครับ
ไม่มีเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่า
โอ้แต่ว่าต่างคนต่างโดนครับ
โอ้โดนหนักๆเท่ากันเลยละครับ
เอาละครับ
นี่
โอ้โห
คุณธนกรคนเปลเตรียมหามแพทย์สนามก็เตรียมพร้อมเลยนะครับคู่นี้ฮะ
มันทะลักจุดเดือดแล้วครับอย่างนี้ เอาครับ
โอ้โห
ขอแต่เพียงว่าให้ต่อยกันแบบนี้อีกสักนิดนะครับดูครับลุยต่อหมัดมา เอา
ใครคือต่างคนต่างโดนต่างคนต่างพลาดแล้วครับ
โอ้โหอะไรเกิดขึ้นครับ เอาครับตอนนี้เริ่มฟื้นทั้งคู่แล้วครับ
แต่ว่านาทีทองจะเป็นของใครเท่านั้น
ครับนี่ครับวิชัยราชานนท์ครับบอกว่าแม่ใจเย็นๆครับค่อยๆเข้าครับหมัดมาก่อน เอาครับตั้งหลักได้ หมัดหมัด เอาดูครับใครจะตีใครรวบรวบง้างแล้วครับง้างแม่โหนเลยครับ อ้าวกรรมการ บอกว่าต้องมาสู้กันกลางเวที
กรรมการก็เหนื่อยหน่อยนะครับคู่นี้ โอ้เสมาเพชรแกเลือกครับ
เอาครับขอคืน
เชือก ติดเชือกหน่อย
โอ้นี่คือมวยไทย7สีครับ คู่นี้ทะลุความมันโยนเข่าซ้ายโยนคืน
เดี๋ยวเรามีภาพ
แข้งโดนเข่า
ให้ชมครับ ภาพช้าที่ทั้งคู่โดนในช่วงต้นยกเมื่อสักครู่เนี่ยครับ
อ้าวครับแข้งซ้าย เจอแข้งขวาหมัดมาเป็นชุดนะครับหมัดได้ทีหมัดเจอศอก หมัดสับ้
โอ
โอ้สับศอก สับอีกที
หัวใจแกนี่เวสปอยเกินร้อยเลยครับเปิด800,000เล็ก
โอ้แล้วดูครับอ้าวครับใครจะตีใครมาครับคนละทีอ้าวรวบ แยกครับแยกก่อน
ชกอย่างนี้พี่เลี้ยงไม่ต้องโบกไม่ต้องบอกว่าต้องให้เดินฮะเขาเดินเองเลยครับ ไม่ต้องมองพี่เลี้ยงเลยครับ
เอาครับแข้งซ้ายขวาคืน สับอีกแล้วครับ
โอ้ โหแตกแล้วครับ
โอ้เด้งเอาครับตีคืน
แตกแล้วครับใครแตกยังไม่รู้นะแต่มีเลือดออกแล้วครับ
โอ้เอาครับแอนเดอร์ซินมาแล้วครับเสมาเพชรครับ
เสมาเพชรแตกครับ
โดนแข้ง เอาครับรวบรวบกระตุกมาแล้วก็แม่ไม่ลงครับดีว่าเชือกช่วยไว้อีกแล้วครับ
เอาละครับหัวใจใหญ่กว่าตับจริงๆครับ800,000เล็ก
โอ้เอาครับดูครับ โยนเข่าเตะล่าง
โอ้
ทะลักจุดเดือนทะลุความมันไปแล้วครับมวยไทยเจ็ดสีคู่นี้
นี่แหละครับคือมนต์เสน่ห์ของมวยไทย7สีครับ
เอาครับเดี๋ยวพักให้น้ำกันสักหน่อยครับ อีก2ยกต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
ไม่ค่อยจะมีให้เห็นกับภาพที่นักมวยต่างคนต่างโดนแล้วครับและมวยเวทนี้ครับ130 ปอนด์ เป็นการเทียบฟอร์มไม่เห็นเลยนะครับคุณธนกรว่าคู่นี้130
ครับ
ปอนด์คู่หน้านี่ป้องกันแชมป์130นะ
ครับคู่นี้มุมแดงครับ130ต่อให้2ปอนด์มุมน้ำเงินนั้น132ติดตามครับยกที่4 3ยกนั้นติดดาวให้เรียบร้อยแล้วครับ ยกนี้ลุยต่อครับเสมาเพชร <laughs> โดนครับ คนละที แข้งขวา
โอ้โห
โยนทิ้งไปเลยครับ โอ้โหแรงครับ ลูกนี้ หมัดมาหมัดไปสับ
ยิ่งชกยิ่งแรงยิ่งชกยิ่งแกร่งแล้วครับ800,000เล็ก โอ้ แล้วไม่มีเกียร์หลังด้วยครับเกียร์หน้าอย่างเดียวครับเกียร์หลังปลดไว้ข้างล่าง
โอ้เอาครับแข้งซ้ายครับแข้งกับหมัดแข้งซ้ายของเสมาเพชร นี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของเขาแล้วครับ อ้าวดูครับ แยกครับแยกก่อนแยกก่อน โอ้กรรมการเหนื่อยครับคู่นี้
เอาครับไม่เหมือนที่บอกกันเดินหน้าต่อ800,000เล็ก ต่อยหมัด เสียบเข่าสวนเลยเสมาเพชร
เอาครับคนละทีครับ ยกนี้ดีกรีความร้อนแรง ยังคงเดิมครับเจอเอาหมัด
โอ้โห
ตี
หนักหนักแรงแรงทั้งสิ้นนะครับ
โอ้3ดอกครับของ800,000เล็กเดินต่อครับเตะขวานำ อ้าวรวบ โอ้ ต้องดูครับใครจะเหลือมากกว่า
เป็นการชมคู่นี้แบบชิดเรียกห้ามกระพ้ริบตาเด็ดขาดครับ
โอ ข่าว โอ้ตีแล้วคาครับ
แล้วไม่ให้ตั้งหลักเลยครับ800,000เล็กดูครับดุเหลือเกินโอ้โห
โอ้ยหมัดมาครับสาบ เสียบ โอ้ตอนนี้เสมาเพชรครับจะหายใจทันไม่ทันเท่านั้นแหละครับ
โอ้ใจคอ800,000เล็กนี่ สุดยอดครับหัวใจของพี่ท่าน
โอ้ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งของทั้งคู่ครับนี่ครับ วิชัยราชานนท์ โอ้ยมัด อ้าวดูครับข่าว อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
แล้วก็บนเวทีทำหน้าที่3 นาทีนี่ไม่เอาเปรียบคนดูไม่เอาเปรียบคนจัดจริงๆครับ800,000เล็ก
โอ้ เอาครับ โอ้ ยกนี้ก็ ผ่อนลงมาครับ
เสมาเพชรนี่ต้องกอดประคองไว้ตลอดครับนี่ฮะ
โอ้โหดูครับแรงจริงๆครับ800,000เล็ก แต่ว่าหมัดมวยนั้นต้องเรียนแฟนมวยครับมวยไทย7สีอย่าเพิ่งจะไปมั่นใจอะไรครับ โอ้เอาครับ
โอ้ครับ4 ยกผ่านไปครับ ยังเหลือยกหน้ายกสุดท้ายครับ มีโอกาสจะไปชิงคู่สิงหยักษ์กับต่วนไปได้หรือเปล่า
ครับ แล้วก็สนามมวยช่อง7สีคุณชุนเกียรติเพชรครับก็ขอขอบคุณแฟนมวยทั่วประเทศที่ให้การสนับสนุนรายการเกียรติเพชรเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาจนประสบความสำเร็จนะครับเป็นอย่างดีเยี่ยมยอดรายได้ก็ 2,631,040 บาท
ครับก็เรียกว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งสำหรับเกียรติเพชรเงินล้านเมื่ออังคารที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
ครับก็โดยการสนับสนุนของสนามมวยช่อง7สีครับติดตามครับยกสุดท้ายครับ 4 ยกก็ต้องเรียนครับว่าได้เห็นความหลากหลายของมาครับเอาแล้วครับมาแล้วครับ ดานครับ โอ้พยายามจะลุยเต็มที่เลยครับเสมาเพชร จะหยุดความห้าวของ
สม
800,000เล็กราชานนท์ได้ไม่ได้ครับ อ้าวขยมแล้วครับจะตี
อยู่ได้แล้วก็800,000เล็ก ออกมาตั้งรับบ้างครับยกนี้
อ้าวครับหมัดมาครับ หมัดครับอีกสไตล์โอ้ยเอาแล้วครับ ดูครับ
ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้คู่นี้ครับ โอกาสพลาดยังมีครับเพราะว่าหนักทั้งคู่นะครับแข้งมา
เซี่ยว
โอ้พยายามจะไล่ครับตอนนี้ล็อกแน่นๆแล้วครับ800,000เล็ก
แต่ว่าเจ็ดสีนี่อะไรก็เป็นไปได้ครับ วันฉลองก็ยังทำมาแล้วครับคุณธนกร
โอ้นี่ครับมุมนี้แหละครับ ที่วันฉลองเตะซ้ายก้านคอโชคปรีชาครับ แล้วก็ประเภท พลิกล็อกวินาศสันตโรครับวันนั้น เอาดันครับดันครับดันแล้วจะทำยังไงต่อครับง้างแล้วครับแหม
ไม่ให้โอกาสเหมือนกันครับ800,000เล็ก
โอ้ขาเดียวนั้นยืนแน่นครับ
ก็
ซ้ายซ้ายครับอุ้ย อ้าวแยกครับแยกก่อนแยกก่อน
โดนแล้วอยู่ได้แล้วครับตอนนี้800,000เล็ก คุมสถานการณ์ไว้แล้ว
โอ้รวบเลยครับ รวบเลยครับ อ้าวครับโอ้ แต่ว่า
สมกับเป็นทายาทไอหมัดรีโมทครับซุปเปอร์เล็กสอนอีสานจริงๆครับ สายเลือดพันธุ์แท้นักสู้จากอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ยกนี้นั้นผ่อนเลยครับ800,000เล็ก โอ้แล้วก็รวบก็โยนลงไปครับ แรงทั่วแผ่นจริงๆครับ
แล้วก็ ดอกต่อดอกโดนต่อโดน แล้วก็วัดกันที่ท่าทรหดแล้วก็พลังปอดแล้ว800,000เล็ก ต้องติดตามผลงานของเขาเลยแหละครับ
ครับมาดูต่อครับหมัดอัปเปอร์คัตซ้ายโอ้โหไม่โดนก็โดนรวบแล้วไม่ทำเลยครับ800,000เล็ก
ลูก จบแล้วครับ สู้กันมา5 ยกเต็มๆครับ
ก็ถือว่าสมศักดิ์ศรี สมกับเป็นรองคู่เอกครับ ชกกันเต็มที่
ดูการชูมือของกรรมการก่อนแล้วครับกรรมการบนเวทีธวัชรังสิยารมณ์ ดูใบให้คะแนนท่านสุดท้ายแล้วชูมือไปที่800,000เล็กราชานนท์ครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปครับ